สวัสดีครับขอบคุณครับที่จัดส่ง WE นะฮะรุ่นGLOCK19Gen4 นี่มีประกบให้เปลี่ยนได้นะครับ มีสลักให้เลยเนาะครับนี่ฮะ ก็แล้วแต่จะสะดวกนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นแบบมือเล็กมือใหญ่นะฮะอันนี้นะครับอันนี้ก็มีคู่มือให้นะครับ ไม่มีอะไร นี่ครับก็จะตัวปืนสวยงามมากนะครับนี่ใหม่ๆฮะยังไม่ทดสอบเลย นี่ <laughs> ผมจะค้างสไลด์ก่อนนะเดี๋ยวผมจะทำการค้างสไลด์อย่างเงี้ยฮะลูกค้าลูกหมดค้างสไลด์สีซิลิโคน นี่ก็ลูกค้าซื้อซิลิโคนเพิ่ม นะครับติดตัวนี้นะฮะเข้าไปประมาณนี้เนาะแล้วก็ข้างหลังนะฮะ หล่อลื่นด้วยประมาณนี้ อันนี้ตัว magazine ก็ปากแม็กอีกทีนิดหน่อย ครับนี่วาล์วจ่ายนี่วาล์วเติม วาล์วเติมนี่เรากดได้ฮะกดข้างล่าง แล้วก็มองไม่เห็นว่ามันอยู่ลึกกดมาแล้วก็เลื่อนมานะฮะกดลงมาแล้วเลื่อน แล้วก็เติมแก๊สเข้าไป แก๊สไล่มาแล้วก็ได้ โอเคนะครับนะฮะ กดเข้าไปประมาณนี้มีฟูนิดหน่อยไม่เป็นไรนะมันอยู่นี่ครับกดเข้าไปแค่ประมาณสัก2-3 ครั้งก็พอแล้วครับ แล้วก็ใส่ตัวนี้นะ กดลงไป ใส่ฝาปิดนะฮะ โอเคแล้วก็ใส่ลูกไป แต่ผมว่าเอายิงสักไม่กี่นัดก็พอใส่ฝาแม็กก็ได้นะ หรือว่าจะกดเข้ามาข้างล่างก็ได้แต่ต้องเยอะๆหน่อยครับใส่ ครับผมใส่สัก3นะครับ ครับเดี๋ยวผมยิงไปเนาะ นะครับ
รอก่อนแป๊บนึง
ครับโอเคนะฮะ ทดสอบไปว่ายิงทำงานหรือเปล่าประมาณนี้ โอ้โหแรงมากโอเคนะ <laughs> ไปจัดส่งให้นะครับผมอันนี้ก็จะมีโปรโมชั่นก็มีลูกแถมให้1,000 นัดเนาะแล้วก็เป้า10 แผ่นนะมีคูปองให้นะครับผมแล้วมีแก๊สลายพรางเนาะ อันนี้นี่ลูกค้าซื้อเพิ่มให้โอเคนะครับผมเดี๋ยวก็นี่ก็ใส่เข้าไปลุ้น30สิ้นเดือนนะฮะ30 กันยา ดังโอเคนะครับบ๊ายบายครับไงสนใจสอบถามร้านกันเดียวสินค้าเรามีมากมายครับสอบถามดูก่อนก็ได้ฮะถ้ามีก็จัดส่งพร้อมจัดส่งทุกวันนะครับ